สายการบินแอร์เอเชีย แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา .com GoPro Be a hero.
มาแล้ว กดมาแล้วตื่นเต้น
ผู้โดยสารหนุ่มหล่อ เด็กนอก
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
พลอยพลอยกับฟอยเอ้ย
เอ้ย
แต่ไม่ได้ครับผมผมมีแฟนแล้วครับขอโทษที
น่ารัก อ่าโอเค
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
จริงเหรอฮะ
อันนี้พี่บี้มาจากไหน
พี่พี่มาจากแถว อาร์ ซี เอ นะครับ แล้วก็วันนี้พี่พี่ก็เพิ่งเลิกงานไม่นานนะฮะ แล้วก็ อยากจะเป็น อ่า UberCeleb สักวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้เห็นจากน้องๆ เห็นในเห็นในโทรศัพท์เห็นจากน้องๆจากมสว ก็เลยรีบขับมาเลย นะครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นพี่บี้นี่จะแต่งหน้าให้เต็ม
พี่จะไปไหนครับ
ทองหล่อครับ
อืม
เกิดคิดเปลี่ยนมาขับ Uber แล้วเหรอครับ
<laughs> เป็นเป็นเซเลบครับวันนี้
เซเลบเซเลบ
ใช่รู้สึกดีไหมฮะ
ดีมากครับปกติผมขับรถทุกวันก็เปลี่ยนแนววันนี้มีเซเลบมาขับให้
อ้าวปกติพี่ขับ Uber
ใช่ผมขับ Uber อยู่แล้ว
ว้าวแล้วปกติพี่ขับ full time หรือว่า part time ครับ
full time เลยครับ
อืมจริงๆแล้วเขาเขาต้อง full time หรือว่า part time แล้วแต่
ไม่จำเป็นฮะ ขับ Uber เนี่ยแล้วแต่ครับอยากจะขับแนวไหนสไตล์ไหนผมไม่ได้บังคับอะนะครับ
ครับ
ตื่นเต้น
แล้วรู้ไหมพี่ว่าวันนี้เขามีแบบเป็น UberCeleb เป็นแบบเซเลบมาขับรถให้เรานั่งเลย
เคยเคยได้ยินว่าเขามีแบบคนดีๆมาแต่ยังยังไม่เคยนั่งกับเซเลบสักทีตื่นเต้น
นี่นะครับผมเป็นคนดีๆครับนี่
คนดี
ผมเป็นคนดีๆครับ นี่เป็นแบบว่า
ๆอย่ากรีดนะคะกลัวตื่นเต้น
อะไรนะฮะ
อย่ากรีดนะคะ
นี่นะครับความพิเศษของ UberCeleb ครับ
พี่บี้เรียนหาดใหญ่วิทยาลัยใช่ไหมคะ
เอ้ารู้ได้ไงครับ
ดูประวัติมา
ว้า
เอฟ ซี
เป็นเอฟ
เอ้า
ซี อะค่ะ
เป็นคนใต้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ทั้งสามคนเลย
ใช่ค่ะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นี่แรงตายไม่ได้ <laughs> อ๋อเป็นคนใต้ด้วยกัน
ใช่
ปีสี่อย่างนี้ก็อายุประมาณยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้ว
พศอะไรครับ
สามหกพี่บี้สาม
อืมพี่พี่สามนี่ คริสฮะเดี๋ยวพี่พี่ให้นั่งฟรีค่ะ
ได้
<laughs>
แล้วปกติพี่ทำพี่ทำอะไรอะครับหรือว่าขับ
คือผมก็ทำเขาเรียกอะไรธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อย
อืม
ก็ไปสะดุดตั้งแต่ตอนเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่แหละ เห็นใน Facebook
ฮะ
นะฮะก็เริ่ม อาสมัครผ่านอะไรนะเว็บไซต์
อ่า
Uber ไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไป
ครับ
register อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปที่ออฟฟิศที่อโศก
อืม
แล้วก็ลอง อ่ะลอง test ตัวเองดูอ่ะลองขับ
ลองขับดู
ลองขับคือช่วงแรกเนี่ยก็คือหลังจากสมัครเนี่ย ปลายพฤษภาเลย
ฮะ
ผมขับอยู่สามวันเนี่ย ผมเจอผู้โดยสารท่านหนึ่ง
เออ
แบบเซอร์ไพรส์มาตอนแรกยังไม่ทราบนะว่าเขาเป็นนักแสดง
ใครอะ เมาสิใคร
คุณเคนธีรเดช
ว้าวเหรอ
ใช่
มีความคิดไหมอยากจะแบบเลิกเรียนแล้วแล้วแบบเป็น Uber เองอ่ะมีมีแบบขี่ไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหมแล้วอยากไหมอยากอยากลองดูไหม
อยากลองแบบว่ามีประสบการณ์แบบใหม่ๆบ้าง
แต่ก็ต้องไปศึกษาเส้นทางในกรุงเทพก่อน
<laughs> ใช่ไหม
เพราะว่าหลงแน่ๆ
ใช่ เพราะว่าแค่เดือนก็หลง
ไม่แต่เขาก็มี จี พี เอส ใช่ไหม
อ๋อ
มันก็มีเส้นทางมันก็มีสามารถที่จะช่วยสำหรับคนขับที่ไม่รู้เส้นทางคือตัวแอปของคนขับเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตั้งค่า จี พี เอส ได้เลยใช่ครับแต่ จี พี เอส เขาก็แม่นอยู่นะบางทีแบบไม่รู้อะไรพาเราไปคลองที่ไหนก็ไม่รู้แต่ของเขาดีของเขาดีนะครับ
รายได้ดีไหมเออ
โอ้ผมว่าโอเคเลย ผมต้องตอบแบบไม่ลังเลเลยเพราะว่าหลังจาก
ดีปะ
เขาเรียกอะไรเหมือนเราทดลองทดลองงานตัวเองนะ
อืมอืม
คือคือที่เขาพูดว่าเป็นฟรีแลนซ์จริงๆเฮ้ยมันคืองานที่แบบ มันเป็นอิสระจริงๆอ่ะเพราะว่า
ครับ
Uber เขา เขาไม่ได้มากำหนดคือเหมือนกับจะบอกว่ากำหนดไหมผมว่ามันอยู่ที่ที่ตัวเราเองนะ
เออ
แบบตื่นแต่เช้ามาเนี่ยก็คือเราก็ทำงานเป็นเป็นทำทำงานปกตินะทุกวันนี้ผมก็เลยแบบเซตโปรแกรมว่า
อืม
ผมออนไลน์ เจ็ดโมงเช้า
อ่า
เพราะผมต้องออกจากบ้านแต่เช้าอยู่แล้ว
แล้วขับถึงกี่โมงแล้วแต่เราเหรอหรือว่า
โอ้แล้วแต่เลยฮะ
โอ้ยดีเนาะ
แล้วแต่เลยคือถ้าเหนื่อยเราก็พัก
อ๋อจริงจริงจริง
เรามีธุระผมไปทำอะไรธุรกรรมอะไรผมก็ออฟไลน์
อืม
แล้วผมอยากจะรู้สึกอยากจะขับอยากจะไปเจอใครอีกผมออนไลน์
อืม
เฮ้ยมันสนุกเพราะว่านี่มันผ่านแอปพลิเคชันแล้ว คนก็เรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน
อืมอืม
คือคือ มันสะดวกอะ
พี่ชอบขึ้น Uber เพราะอะไรครับ
ขี้เกียจทะเลาะกับแท็กซี่ครับ
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าแบบอะไรอ่ะเพราะว่าแบบเขาไม่ค่อยไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็
เจอหลายรูปแบบอะ
เหมือนเหมือนไปขอเขาขึ้นนะครับแท็กซี่อ่ะ
อย่างเมื่อกี้ก่อนก่อนจะ ขึ้นมาเจอคุณเอกกี้เนี่ย
อืม
ผมก็เรียก Uber นั่งมาจาก สีลม
อืม
โอ้โหแบบ
เป็นไง
มันมันสะดวกมาก คือมันสะดวกจริงๆแบบ
แป๊บเดียวเนาะ
เออแป๊บเดียวคือเราเห็นหน้าคนขับด้วยไงเราแบบ
เรียกปุ๊บมาเลย นี่สำคัญตรงนี้ความปลอดภัยเนาะ
ใช่
แล้วความปลอดภัยทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเป็นไงบอส
safe safe มาก เพราะว่า ตัวคนขับเองเนี่ยเขาต้องผ่านการเขาเรียกสกรีนจาก
อืม
Uber คือคุณต้องถูกตรวจสอบเรื่อง
อ๋อคือเราไปสมัครที่ uber thai ดอทคอม
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แล้วเขาก็จะมีการเช็คประวัติทุกอย่าง
คือเขาต้องส่งตรวจเขาเรียกประวัติอาชญากรรมใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
กับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้น เห็นเท่าที่ผมทราบใครมีประวัติอะไรที่แบบ
อ่า
เขาจะไม่มาขับ
โอเค
เพราะฉะนั้นคนขับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอีกระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
จะไม่มีการปฏิเสธผู้โดยสารเด็ดขาด
เรื่องปฏิเสธนี่มันคอนเซปต์อยู่แล้วห้ามปฏิเสธ
เลิศตรงนี้เนาะ เลิศ เลิศเนาะ
ชอบ dance ไหมฮะ
ได้
นี่ปกติ เวลาเสาร์อาทิตย์นี่ไปไปนั่งชิลหรือไปฟังเพลงอะไรไหมฮะบอกมาตรงๆนะฮะพ่อไม่ไม่ว่าครับ
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างใช่ไหมฮะวันนี้พี่ๆจะมาสอนเต้นนะฮะนี่วันนี้พี่ๆเตรียมเพลงมาครับผม เดี๋ยวพี่เปิดเพลงมาก่อน เฮ้เฮ้ ผ่อนคลายนะฮะเราเลิกเรียนแล้วเราต้องผ่อนคลายครับผม ขึ้น ลง ขึ้นเฮ้ ลง เฮ้ ถ้าน้องๆนะฮะสนใจที่อยากจะสมัคร Uber นะครับง่ายมากนะฮะเข้าไปใน uber thai ดอท คอม นะฮะแล้วก็ใช้โค้ด UberCeleb เก้าเก้า นะครับ รับ ทันทีนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะฮะเป็น เป็นพิเศษของ Uber ตอนนี้นะครับแต่ว่าต้องสมัครก่อน สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ก็ลองไปคิดดูนะฮะน่าสนใจเนาะ ดีมาก
UberCeleb ครั้งแรกในเมืองไทยวันนี้ถือว่าเหล่าเซเลบได้มาสร้างความสุข และให้บริการผู้โดยสาร Uber ได้อย่างพิเศษสุดครับ สมกับการรวบรวมดารามาให้บริการอย่างเต็มพลัง สุดท้ายก็ต้องขอบคุณเหล่าเซเลบทั้ง เก้า คนครับ ที่พิสูจน์ให้เราได้เห็นกันแล้วว่า ใครๆ ก็ขับ Uber ได้จริง ๆ
ชีวิตรักที่ ถ้าใครได้ติดตามก็รู้ว่า
ล้มเหลว
อ่า
มีหนี้ต้องบริหารสองแสนหกต่อเดือน
อืม
จ่ายเฉพาะไม่ได้เกี่ยวกับกินข้าวสักคำเลยนะ จนที่สุดก็คือเวลาเจอลูกอ่ะลูกจะกิน เอ็ม เค ไม่มีตังค์ให้ลูกกินอ่ะ
อืม ตอนนั้นปีหนึ่งที่คุณ ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยอะใช่ไหมแล้ว
ไม่รับผิดชอบคือก็โทษคนอื่นนะอย่าเรียกว่ารับผิดชอบไม่ไม่อยากรับผิดชอบมันหนักอ่ะ
อืม คุณโทษใคร
อืม โทษหมดอ่ะ วู้ดดี้ไปออกอะไรอย่างงี้
เออ
จะไปตีข่าวมึงรู้เลย
มีเรื่องผมด้วยเหรอ?